สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง บ่าวอดุลย์คนอุดร JO1 Official ครับ คลิปนี้ครับมาทักทายพี่ทักทายน้อง FC แฟนคลับ อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนะครับ ฉลอง1,500,000วิวครับ1วัน1ละ1วัน1,500,000วิวแล้วก็1มาแรงครับพี่น้อง ครับ แล่นอยู่หน้าบ้านครับ มาฉลองนำกันพี่น้อง หลังจากที่เพลงปล่อยไป น่าจะเป็น24ชั่วโมงเต็มแล้วพี่น้องครับ กะ ตอนนี้ยอดวิวเนาะ ก็ประมาณ1,500,000ครับไปเบิ่งล่าสุดพี่น้องขอบคุณพี่ขอบคุณน้องพ่อพ่อแม่ ที่บ่พิมพ์บ่ปาอีหลาหน่อยเนาะ หักแพงเบิ่งแย่งครับคลิปนี้ มาขึ้นเว้ากับพี่กับน้องหลังจากที่แล่นได้ประมาณ4กิโลพี่น้องครับ วัดจากนาฬิกา แล่นอยู่หน้าบ้านครับ ฉลองยอดวิวให้อีหลา ก็อยากให้ยอดวิวไหลไปต่อครับพี่น้องครับ ให้ไหลไปเรื่อยๆเนาะ FC แฟนคลับเฮา นะครับเดี๋ยวเขาเจ้าสิว่าเป็นยอดวิวบ่ธรรมชาติ <laughs> ก็แล้วแต่เขาเจ้าสิว่าดอกเนาะ เอาก็ ส่งกำลังใจให้ลูกสาวคือเก่าครับ นี่ ครับ บรรยากาศแลนอยู่หน้าบ้านครับพี่น้อง ใช้ถนนหน้าบ้านเป็นสนามกีฬาครับ ฉลอง หนึ่งมาแรงให้อีหลาหน่อยครับ อุ๋งอิ๋งคือแรงบันดาลใจ ทักทายพี่ทักทายน้องในช่อง บ่าวอดุลย์คนอุดร JO1 Official ครับ บ่ได้ขึ้นช่องนี้โดน ขอบคุณทุกการติดตามด้วยพี่น้องเด้อ พี่น้องกะ ยังหักแพงเบิ่งแย่งคือเก่าครับ ลูกสาวอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งครับ มื้อนี้อยู่สุรินทร์ครับพี่น้องสาวน้อยอยู่สุรินทร์อำเภอตรวจ จังหวัดสุรินทร์ว่าซั่น ถ้าอยู่ไกลไปให้กำลังใจลูกสาวพี่น้องครับดีใจพี่น้อง ดีใจที่เพลงลูกสาวได้ตามเป้า แสดงถึงพลังของ พ่อพ่อแม่แม่ FC เอื้อยอ้าย FC อีหลาเนาะ ที่สนับสนุนนะครับ เป็นกำลังแรงใจแรงเชียร์ให้อีหลาน้อยนำกัน ผู้ลางคนว่าลางานมาเลย <laughs> เพื่อสิฟังปั่นวิวให้อีหลาน้อยนะครับ ยอดวิวมันขึ้นเร็วนะครับ จนหลายคนนะครับ อุ่นใจอิ่มใจ 1 ล้านวิวใน 1 วัน แล้วก็1มาแรงภายใน 15 ชั่วโมงพี่น้อง ปาด สุดยอด นี่แหละคือพลัง FC แฟนคลับเนาะ เห็นว่ากับพี่กับน้อง มื้อนี้กะวันพุธที่ 30 พฤศจิกายนครับพี่น้องครับ เอานัวหัวม่วนกัน เข้ามาทักทายเป็นกำลังใจให้กันครับพี่น้อง แล่นตอนเช้าๆครับ ใช้ถนนหน้าบ้านเป็นสนามกีฬา ออกกำลังกายสู้เช้าครับพี่น้อง ร่วมฉลอง1มาแรงกับ 1,500,000 วิว เพลงสาวส่ำน้อยคอยฮักนะครับ หลังจากนี้ผู้ใดเอาไปเต้ยหรือว่าเอาไปร้องนะครับ FC แฟนคลับอีหลาน้อยกะพร้อมสนับสนุนเต็มที่ครับ เอาเพลงอีหลาน้อยไปร้องได้เลยเนาะพี่น้องแม่นบ่ เพลงมันม่วนครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือหายากนะครับ สำหรับเด็กน้อยอายุส่ำนี้สิร้องลำเพลินได้นะครับ ก็ชื่นชมแล้วก็ร้องได้ดีพร้อมครับ ครูเพลงเพิ่นก็ชื่นชม เจ้าของปลายปากกา อาจารย์บิ๊กก็ว่า โอ้ย หลาน้อยเฮ็ดได้ดีครับ นี่แหละครับ คือความพยายามเนาะของอุ๋งอิ๋งครับพี่น้อง วิ่งวิ่งพี่น้องครับ ใช้ถนนหน้าบ้านเป็นสนามกีฬาครับ เป็นว่ากับพี่กับน้อง ในช่องบ่าวอดุลย์คนอุดร JO1 Official นะครับ ทักทายพี่น้องอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน รอบสุดท้ายครับ 4 กิโลนะครับ ใช้เวลาแล่นอยู่ 4 กิโล จะ ค่อยวิ่งไปครับเพื่อสุขภาพเนาะ อีกอย่างหนึ่งก็เพื่อแรงบันดาลใจครับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนะครับ หลังจากนี้ก็สิไปอาบน้ำไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้วพี่น้องครับ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับบ่ว่าสิเป็นการเชียร์หรือแชร์เพลงสาวส่ำน้อยคอยฮักลูกสาวอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเนาะพี่น้องเนาะ กะเฮากะให้กำลังใจกันนะครับ ให้กำลังใจลูกสาวนะครับ FC แฟนคลับอีหลาน้อยผู้ติดตามลูกสาวก็สิเห็นความพัฒนาการของลูกสาวมาตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ จนฮอดซุมื้อนี้เนาะพี่น้อง เมื่อคืนนี้เพิ่นก็ฉลองเนื้อย่างอยู่กับพ่อการชัยอยู่บ้านครับ ก็เป็นอีกความสุขหนึ่งนะครับเพิ่นได้กลับบ้านในรอบ1 เดือน เดือนกว่าครับ ได้อยู่กับแม่หน่อยนะครับแม่หน่อยเพิ่นก็สิขึ้นฮอดลูกสาวแฮงนะครับ ลูกสาวไปฮอดย่างมารับอยู่รถตู้เลยนะครับ ความฮักเนาะนะครับเฮาอยู่ไกลๆห่างๆอย่างสี่ เวลาไปเห็นอีหลาน้อยเฮายังฮักยังแพงขนาดนั้นครับ ผู้เป็นพ่อเป็นแม่ก็สิฮักคือกันเนาะพี่น้องเอาอย่าลืมครับมื้อแลงอยู่อำเภอตรวจอีหยังนี่แหละนะครับบ่าวอดุลย์จำชื่ออำเภอเต็มเพิ่นบ่ได้ครับ จังหวัดสุรินทร์พี่น้องนะครับเฮาก็ไปให้กำลังใจลูกสาวคือเก่านั่นแหละพี่น้องผู้ใดอยู่ไกลเนาะนะครับ FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพง FC แฟนคลับพ่อโจ FC แฟนคลับอีหลาน้อยพายุไกลก็ไปให้กำลังใจศิลปินครับบ่มีแต่อีหลาน้อยละเนาะศิลปินทุกคนครับ ที่อยู่ในวงนะครับเครือข่ายสาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับเฮาก็ให้กำลังใจกันนะครับ ศิลปินสีโด่งสีดังก็อยู่กับ FC แฟนคลับนี่แหละเนาะสนับสนุนกันดีใจครับดีใจกับ การติดมาแรงของลูกสาวนะครับ การันตีความปังความดังกระแสของอีหลาน้อยนะครับ ยังเฮ็ดให้พ่อพ่อแม่นะครับฮักแพงเบิ่งแยงกันนะครับเฮ็ดให้ฮู้ว่าพ่อพ่อแม่นี่ฮักอีหลาน้อยนะครับด้วยใจแล้วก็ด้วยคุณภาพเนาะพี่น้องเนาะนะครับ หลังจากนี้ก็ไผเสียวเพลงอีหลาน้อยไปเต้ยนะครับ สาวส่ำน้อยคอยฮักเพลงลำเพลินนะครับกะเฮากะค่อยสนับสนุนพี่น้องค่อยแชร์ค่อยกดไลค์ไปเลยครับ ผู้ใดศิลปินไผอยากจะแชร์อยากจะลองเนาะบอสโจเพิ่นให้ฟรีนะครับ ฟรีเอาไปเตยหน้าฮ้านหน้าเวทีได้นะครับม่วนๆนะครับ เป็นอีกจังหวะหนึ่งที่ม่วนเอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับ คลิปหน้ามาพ้อกันใหม่แรงบันดาลใจครับไปสิแลนอีกจักรอบหนึ่งพี่น้อง ขอบคุณสวัสดีครับ